ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้นะครับ เราพามาเบิ่งกินมะหามฟักยาวนะครับ ฟักโค้งนะครับ ผู้ไทยฮ้องว่ามะหามฟักหลวง ฟักใหญ่นะครับ มะหามส้มนะครับ จ้ำแจ่วปลาแดกนะครับ ตอนปลาแดกนะ แซ่บๆ นะครับ ลูกหลานเยอะนำนะ เดี๋ยวเบิ่งแซ่บๆ อยู่ จำมาเบิ่ง มาเด้อ มาเด้อ เพื่อเยอะ
ไปหมด คือมาไป
คุยตอนปลาแดกพร้อม นี่นะ แซ่บๆ ไหมนะมาแม่ กินด้วยบ่ น้ำลายแตกแล้วนะ คำง่ายๆ
มีกินได้อยู่นี่นะ ให้กูกินด้วย
น้ำลายแตก
เอากินอยู่แต่น้ำลาย
อ้าย มักเล่นลูกหลานเยอะนำแม่นี่ มาเด้อ มาเด้อ
ตัว S ASMR
มึงแน่ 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 โอ้โห
เอาไปก็
โอ้ย เอามาเคอๆ ด้วยนะ ได้หอดหนอน